สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านนะครับเด้อผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่ ต่างประเทศหรืออยู่ ทั่วโลกเข้าหรอครับผม ขอสวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ที่มาบอก เลี้ยง กลางค่ายน้อยนึงเนาะหลังจากกลางก้อนกลางค่ายครับผมนี่ ตัดกล้องมาใกล้ๆนี่ครับข่าว เอาใส่ใส่ข่าวกลางเนี่ย ก่อนเด้อครับเด้อสามเส้นก่อนใส่ก่อนกลางค่ายครับ ใส่ดึงไว้พร้อมกันทั้งหมดห้าเส้นนั่นแหละครับนี่ เส้นบนเส้นล่าง พอกลางค่ายเสร็จเขาก็มามัดตะไคร้เด้อครับนี่ มัดมุม แล้วก็มามัดหลักเด้อครับเด้อมัดหลักมัดเทียกใส่นี่ มัดตะไคร้น้ำเด้อพี่น้อง มัดตะไคร้ใส่กับ กะเสียกข่าวกับ ควบกัน ใส่หลักเด้อครับ นี่แบบนี้แหละครับนี่เบื้องเอา อาจจะมัดตะไคร้ปิดน้ำนะครับเด้อกันเวลาลมพัดลมหางมันบ่เปิงครับ ช่วงนี้ครับช่วงหน้าฝนครับผมต้องดูแลต้นไม้อ๋อ พอเลี้ยงต้นไม้ก็ได้เนาะ ก็ปิดอีกแล้ว เราเลี้ยงดูแลแตงครับผมต้องช่วงนี้ต้อง ฉีดมันเบิ้งครับผมมันเป็นโรคต้องฉีดชะลาบ่อยๆเด้อพี่น้อง ให้ฉีดชะลาครับ ฉีดชะลา ฉีดทุกรอบเฮียงดีครับไม่ต้องว่าย่าน ลูกมันร่วงหรอกครับ หน้าฝนมันจะเป็น ล้าน้ำฝนพร้อมพุ่นละ เราต้องฉีดชะลาครับ ส่วนผมก็ใส่เชื้อราสองตัวบวกด้วยครับเด้อ หาซื้อได้ร้านทั่วไปครับ บอกเขาครับผมบอก ร้านขายยาเขาว่า ขอเชื้อราอีกสองตัวบวกสอง สองตัวบวกเนี่ยว่าติดอ่างอยู่เรื่อยเนาะพี่น้อง นะครับ ก็ปุ๋ยก็ตอนนี้ให้เว้นเว้นมือให้อยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเว้นมือให้อยู่ ส่วนยาขยาก็ฉีดได้เลยพี่น้องเนี่ยผมฉีดยาขยาไม่ได้นี่ ผมฉีดได้สองมือเลยครับ ส่วนเชื้อไฟก็ เชื้อไฟก็พี่น้องรูดเบื้องแบบนี้ครับนี่ ให้รูดให้ให้ให้รูดใส่ผ่าเด้อครับเด้อ รูดแบบนี้ให้รูดออกแบบนี้เด้อครับเด้อ ถ้าจะเบื้องเพี้ยไฟอันนี้เมื่อวานนี่ผมรูดเบื้องแล้ว เห็นเพี้ยไฟผมเฝ้ามาฉีดครับฉีดเมื่อวานนี่คำๆครับผม แต่พี่น้องอยากเห็นเพี้ยไฟก็ย้อนไปเบื้องคลิป ผมได้เลยครับเด้อ คลิปเก่าเด้อครับเด้อย้อนเข้าไป เข้าไปในโปรไฟล์ครับผม ผมที่มีคลิปรูดเพี้ยไฟจากแตงครับ พี่น้องเข้าไปเบื้องได้เด้อครับเด้อแต่คลิปคลิปนั้นมันจะไม่ค่อยชัด เพราะว่ามีตากล้องถ่ายให้ถ่ายเองมันจะเคลื่อนไหวน้อยนึงครับผม คลิปนี้ครับ มาเว้าเลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงยานี่แหละ ต้นยาผมก็จะฉีดตามอาการนะครับเด้อ ถ้าถ้ามีแนวรบกวนมีเพลี้ยไฟเราก็ต้องเฝ้าฉีด ต้นแตงเป็นโรคก็จะให้ท่านได้เป็นครับเราต้องเบิ่งเรื่อยๆเพราะแต่อาการเริ่มใบเหลืองก็ ให้เฝ้าหายามาฉีดไว้ ใส่ไอ้นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง ใส่ฮอร์โมนทั้งใบก็คือจุลธาตุนะครับเด้อหรือว่าซิ่งนั่นแหละ ฉีดซิ่งครับผม จะทำให้ พืชเขาก็ต้องการเอ่อ ต้องการอาหารคือคนเฮาเนี่ยแหละครับ ต้องฉีดอาหารให้ครบถ้วนครับผม จะเป็นสังกะสี แคลเซียมโบรอนหรือ จะเป็น สลายนะครับเด้อสลายสลายก็จำเป็น สลายเขาจะซอยให้แตกแขนงดีครับผม ส่วนใส่สลายผมก็ใส่สลาย เข้มข้นครับสูตรเข้มข้น เขาจะแตกแขนงดีครับ อีกจักหน่อยนึงพี่น้องมาเบื้องรถเนี่ยแตกแขนงเต็มละ ตอนนี้ผมใส่แล้วเริ่มฉีดไปรอบนึงแล้ว ส่วน ฮอร์โมนก็ใส่ กระเทียมโบรอนก็ใส่ทั่วไปแล้วครับแล้วแต่ถนัดครับผมแล้วแต่ท่านจะหาซื้อได้ สามารถใส่ได้แล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แตงกำลังเริ่มออกมือแล้วครับนี่ เริ่มออกหนวดแล้ว เวลาอีกบุกี้มือก็ได้มาขึ้นขึ้นข้างแล้วครับผม สำหรับวิธีขึ้นข้างผมผมก็ ไม่ได้ เอาเฮ็ดเป็นกระโจมหรือว่าเป็นซุ้มนี่มันขึ้นง่ายเลยครับเด้อตะไคร้ไนลอนนี่ครับ วิธีขึ้นแตงเขาก็ขึ้นจังซี่ครับนี่ ครับมาพันไว้แค่นี้แหละครับนี่ ไว้ครับขึ้นแตงนั่น แขนงก็คือกันครับขึ้นแบบเดียวกันเลย จับมา จับมาจังซี่แหละแล้วก็ใส่ใบเหน็บไว้ครับเหน็บไว้จังซี่แหละ เหน็บไว้แบบนี้แหละครับผม เวลาฉีดยาเพลี้ยไฟเลยพี่น้องเพราะว่าเพลี้ยไฟเพราะว่าแมงวีเขาแล้วครับเด้อ เขาจะหงายหัวฉีดขึ้นครับผมหงายหัวฉีดขึ้น มันก็ฉีดใต้เลยครับหงายหัวฉีดยางลูดหัวฉีดลูดไปตรงซี่เลยครับ เมื่อวานนี้ผมฉีดผมไม่ได้ถ่ายเรื่องครับเห็นไหมครับนี่แมงตายเต็มเลยครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้อง แมงตายเต็มเลยครับนี่ ผมฉีดเมื่อวานนี้แหละครับเองคำคำ แมงสารพัดแมงนะครับแมงปากดูด เตรียมเลยครับผมสายเตรียมเลย ให้ฉีดฉีดตั้งผมบอกแล้วหงายหัวฉีดขึ้นแล้วก็ย่างลูดขึ้นซี่เลยครับนี่ลูดไปเลย ไม่ต้องไปฉีดที่ละต้นซี่เลยหัวฉีดย่างลูดหงายขึ้นมาลูดซี่เลยครับ หัวฉีดใส่สองหัวนะครับเพื่อหัวฉีดสองหัวเห็นไหม นี่ขายทั่วไปแล้วครับบางบางที่ก็แถมมากับ ไอ้ เป้ฉีดเขาครับผมเป้เบ็ด เป้เบ็ดนะ โอ้โหอย่างไรว่าปิดปิดอ่างอยู่เลยไปสิล่ะตั้งแต่ฉีดวัคซีนมานี่ ครับถ้าเห็นพ่อพ่อเห็นต้นใดเป็นโรคครับผมให้ถอนทิ้งอยู่ได้พี่น้อง ไม่ต้องจ้องไว้คันเป็นโรคแล้วมัน สิพาให้ แมงวีขาวหรือว่าแมงปากดูด ดูดต้นที่เป็นโรคเรามาดูดต้นที่ บ่เป็นโรค เขาจะแพร่ระบาดไวมากครับผม คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายแล้วล่ะพี่น้อง มาบอกซ้ำนี้ก่อน คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขึ้นแค่แตงออกให้เบิ่งอีกเทีนึง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ